สวัสดีครับผมอันนิฟิต Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น สี่ ของบริษัทซิงเถียนอินเตอร์ไพรส์นะครับ วันนี้ผมนัดพูดคุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับ ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณณัฐการสุรชาติชัยฤทธิ์นะครับ หรือพี่พินของเรานั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมา
ยินดียินดีมากนะคะ คุณอั๋นค่ะ
ครับโอเค เรามาทำความรู้จักกันนิดนึงครับ พี่พินขออนุญาตเรียกพี่พินนะครับเป็นใครมาจากไหนครับ
เชิญเลยค่ะ
แนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักนะครับ
โหถามว่าพี่เป็นใครมาจากไหนนี่ก็คือเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
นะคะ ซึ่งพี่เองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะคะ เรื่องของการย่อย เรื่องของเอ่อจะบอกว่าไงอะเวลาเดินเนี่ยถ้าเดินอะเหมือนกับคนพิการนะคะว่าจะไปขอรัฐบาลจะไปขอรัฐบาลเบิกเบิกเงินพิการแล้ว
เป็นยังไงครับเป็นยังไง เดิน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 ยังไงครับ จะเดินลักษณะเหมือนกับ
เดินเนี่ยคือขาจะกระเพกแล้วก็ลากลาก
อืม
สาเหตุเนี่ยมาจากว่าความซุ่มซ่าม หรือว่าไม่ไม่ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นความซุ่มซ่ามหรือเปล่าหรือเป็นเป็นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเอ่อมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า
ครับ อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
สาเหตุแล้วก็วันนั้นเนี่ยไปยกของหลังรถ
อืม
ค่ะพอยกของเอี้ยวขึ้นมาแล้วก็กำลังจะบิดตัวที่จะใส่รถเข็น
ครับ
ปรากฏว่าล้มค่ะ
อืม
ล้มขาข้างซ้าย ลุกไม่ได้เลย
คือคือล้มแบบพับไปเลย
ล้มพับครั้งแรกเนี่ยยังยังพอที่จะพยุงตัวขึ้นได้แต่ว่าก้าวขาไม่ได้
อืม
นะคะพอก้าวขาไม่ได้เผอิญเพื่อนเนี่ยมาช่วยยกตามมาพอดี
อ่า
เขาก็เลยช่วยกันพยุงเนี่ยขึ้นไปที่บริษัท
ครับ
ค่ะ ก็นวด
ครับ
ช่วยกันนวดช่วยกันอะไรหลายๆอย่างปรากฏว่าเพื่อนก็บอกไม่รอด
ครับ หมายถึง
ไม่รอดนี่คือเดินไม่ได้แน่
อ๋อ <laughs> นึกว่าล้มนิดเดียวจะไปแล้วไม่เอาไม่ใช่นะอ่า
ค่ะ ก็คือเดินไม่ได้นะคะ
ครับ
ก้าวขานี้เรียกว่าต้องต้องให้ช่วยพยุง
มันมันพลิกหัวเข่าหรือว่าเป็นอะไรครับ
เอ่อไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเข่าเริ่มเสื่อม
อ๋อ กระดูก
เราแต่เราก็ไม่เชื่อ
ครับ
นะคะ เพราะว่า เอ๊ะเราไม่เคยมีอาการ
ครับ
นะคะ คุณหมอพอไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งลองเปลี่ยนคุณหมอดู
ครับ
คุณหมอก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเส้นน่ะมันพลิก
อ้าวทำไมไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกันค่ะ คราวนี้เนี่ยพอดีว่าคุณผู้ชายที่บ้านนะคะเขาก็เลยบอกว่าไปหาคนเนี้ยหมอนวดคนเนี้ยเก่งมาก
ครับ อืม
เขาก็ไปนวด เราก็เลยพาพาเราไปนวด
ครับ
นวด นวดอยู่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่นวด คุณหมอท่านนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวตีเลย แค่เนี้ยพี่ร้องจนแบบเหมือนกับบ้านจะแตก
อ่าครับ
<laughs> นะคะเพราะว่าเจ็บมาก
ครับ
นวดอยู่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองครั้ง
ครับ
จนจนกระทั่งอาการดีขึ้น หลังจากที่นวดน่ะอยู่เกือบปีอาการเนี่ยดีขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าเวลาเดินขึ้นบันไดก็จะหยั่งขาข้างเดียว เพราะว่าเราล้มข้างปวดข้างซ้ายเราก็จะเดินหยั่งขาข้างขวาตลอด
อ๋อ ครับ ลงน้ำหนักที่ขวา
ลงน้ำหนักที่ข้างขวาตลอด
ครับ
หนึ่งปีเต็มๆ ทานยา นวด ทุกอย่าง
ครับ รวมทั้งหมดตั้งแต่เป็นทั้งข้างซ้ายและข้างขวาอะค่าใช้จ่ายเยอะไหมฮะ
ไม่คิดถึงค่ะ เพราะว่าเราทำยังไงก็ได้ให้เราหาย
น่าจะหลักแสนหลายแสน
แต่พอ ไม่อยากประมาณค่ะ
<laughs> แล้วเรามารู้จักกับทางสิงเถียนได้ยังไงครับ
ก็เนี่ยหาสาเหตุเนื่องจากว่าไปเจอคุณอรัญที่เชียงใหม่ที่ที่ต่างจังหวัด
อืมเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
เคยรู้จักกับท่านมาก่อนค่ะ ไปทำธุระธุระส่วนตัวที่เชียงใหม่เผอิญขึ้นเครื่องไฟล์เดียวกัน
ครับ โอ้โห
พอลงเครื่องมาก็เขาเรียกว่าจ๊ะเอ๋ เหมือนกับเอ่อเบื้องบนเปิดทางสว่างให้เรา
<laughs> ครับ
นะคะ
บุพเพสันนิวาส <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เจอท่านอยู่นะคะ
อือฮึ
เบอร์โทรศัพท์เราก็ไม่เคยมี
ครับ
ค่ะ ก็เลยพออ๋อพอเจอกันปุ๊บก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวสินค้า
ครับ
แล้วก็พอท่านแนะนำตัวเอนไซม์ให้เราทานก่อน ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องของตัวเครื่องธุรกิจหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
ธุรกิจ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เลย
เพราะว่า
บอกเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปทานก่อน
อ่าลองทานดู ก็ทราบว่าเราเป็นคนที่ระบบการย่อยไม่ดี
อ๋อ
ก็ทานแล้วรู้สึกว่าเออการขับถ่าย การย่อยอะไรต่างๆของเราอ่ะดีขึ้น
ทานตัวนั้น ตัวเอนไซม์ดีแล้วเนี่ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น โทรหาคุณอรัญเลยไหม
อ่ะเรา
หรือว่ายังไง หรือ หรือตัดสินใจเข้ามาที่บริษัทเลย
ก็เข้ามาดูก่อนค่ะ ว่าความมั่นคงของบริษัทเนี่ยมั่นคงแค่ไหน
คือ คือเรารู้อะไรกับสิงเถียนมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคยรู้จักเลย
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
ไม่เคยเลย
อืม วันที่เราตัดสินใจเข้ามาเนี่ย เรานึกยังไงถึงตัดสินใจเข้ามา
สินค้าตอบโจทย์เนี่ยค่ะ
หนึ่งละเราทานด้วยตัวเองแล้ว
ใช
แล้วเลยอ่ยากรู้ว่าบริษัทเป็นมายังไง
คือแน่นอนว่าพอเราทานดี ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็อยากรู้แล้วว่า ถ้าอีกหน่อยเนี่ยเขาจะอยู่ยืนยงคงกระพันหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหมคะ สินค้าเนี่ย ถ้าเราทานทานไปแล้วมันไม่มีในท้องตลาดแล้วเราจะทำยังไง
แล้วเราจะหาซื้อที่ไหน
ถูก
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้ามาว่าโอเคบริษัทอยู่ที่ไหน เราจะหาซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ใช่
ครับ พอเข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ เข้ามาเหรอคะตึกนี้เป็นของเขาหรือเปล่า เขาเช่าไหม
อ๋อเช็คขนาดนั้นเลยใช่ไหม
แน่นอน
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่า เออไม่ใช่ว่ามาประเดี๋ยวประดาวแล้วก็หายไป
ครับแล้วเรารู้ไหมว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย
ก็ได้คุณอรัญได้บอกค่ะว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายแต่ไม่ได้สนใจนะคะแค่มองว่าอ่ะเราทานดีเราใช้ดี
ครับ ครับ
เราก็ทานเผอิญมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็มีอาการแบบเดียวกับเราเราก็เลยแนะนำให้เขา
ครับ ครับ
ทานเอนไซม์กับเราเหมือนกัน
อืม
หลังจากที่ทานเนี่ยปรากฏว่าเอ่อก็คือคุณจงกลนะคะ
ครับ
ท่านท่านเข้ามาที่เนี่ย ท่านเข้ามาใช้อุปกรณ์เครื่องมือนานกว่าเรามากกว่าเราอีก เพราะว่าบ้านเขาอยู่ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่
อืม ครับ
นะคะสาเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบการย่อยเหมือนเรา
ครับ
นะคะแล้วก็ท่านก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกทับเส้น
อืมครับ ก็คือมีอาการคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่ของพี่เนี่ยมีอาการของการเดิน
ครับ
นะคะเส้นเส้นพลิกอยู่ข้างในแต่คุณหมอบอกว่าเข่าเสื่อมตามอายุตามวัย
อืม ครับ
นะคะหลังจากหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มาลองใช้ที่บริษัทยังไม่ตัดสินใจซื้อนะคะ
ครับคือตอนนั้นเราเข้ามาเนี่ยหนึ่งเราเราประทับใจตัวเอนไซม์ละระดับหนึ่ง
ค่ะ
พอเข้ามาเสร็จเราเห็นตัวเครื่องข้างหลังเรา
ใช
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
่ โอ้ยฉันไม่ซื้อหรอกแพง
เออเพราะเครื่องหนึ่งเท่าที่รู้มานี่ก็คือหลักแสนนะครับ
ค่ะใช่ไหมคะถามว่าโอ้โห มันมันไม่ได้ถูกอะ
อ่า
สำหรับปุถุชนคนธรรมดาแบบเราอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ไอ
หกหลักเลยนะ
ไอเอนไซม์เนี่ยกล่องละพันก็ยังโอเคอยู่พอพอได้พอรับได้อยู่แต่พอมาเจอเค่รื่องเนี้ย
ใช่ใช
เป็นหลักแสนไอเครื่องเขย่าเท้าอีก
ก็มาใช้ไงคะ
หมื่น อ๋อลองมาใช้ฟรีก่อน
ใช้ฟรีค่ะใช้ฟรีอยู่หลายเดือนมากเลยค่ะ <laughs>
อ๋อก่อนที่ตัดสินใจ
ก่อนที่จะตัดสินใจเหรอคะ
ครับ
คุณจงกลตัดสินใจก่อน
อ๋อ
<laughs> เราให้เพื่อนตัดสินใจก่อน
สรุปสรุปสรุปว่าคือฉันพาเธอมาดูก่อนฉันเป็นหนูทดลองก่อนนะ
<laughs> ฉันให้เธอเป็นคนตัดสินใจเป็นหนูทดลองก่อน
อ่า
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองค่ะแต่ที่สำคัญน่ะ
อ๋อคือ
คือเมื่อสินค้าตอบโจทย์
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเรามีเงินเข้ากระเป๋ามันเสริมสร้างรายได้ให้เราได้ด้วย
อืม
อ่าอันนี้ก็เลยเข้ามาอย่างจริงจังเลยค่ะเป็นเรียกว่าเป็น เป็นกิจจลักษณะละ
ทำเป็นอาชีพ
เป็นอาชีพแล้ว
ครับ
นะคะก็ยังบางทียังคิดว่าเอ๊ะเราจะหาเรื่องไปทำไม
เออ
เราอยู่บ้านเราไม่ต้องเสียเงินค่าเดินทางนะ
ครับ
แล้วเราจะเข้ามาทำไมที่บริษัทเพื่อมาลองใช้เครื่องเนี่ยนะ
เออ
ถ้าเราหิ้วแค่เครื่องเครื่องเขาเรียกเครื่องชิแมชชีนเครื่องเดียวนะคะราคาแค่หมื่นกว่าบาทอะถามมันก็คุ้มค่ากับ
ชีแมชชีน ครับ
ที่เราจะต้องไปนวดอยู่แล้วเครื่องเนี้ยหมื่นสี่พันเก้า
ครับ ครับ
แล้วถ้าเราทำทำเป็นธุรกิจราคาเนี่ยมันไม่ได้แค่หมื่นมันไม่ใช่ว่าแค่หมื่นสี่พันเก้าไงคะเพราะว่าพอเราทำเป็นธุรกิจปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเงินปันผล
ครับ ครับ
กลับคืนให้เรา
อืม
และถ้าเราแนะนำคนอื่น
ครับ
เงินปันผลมันก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
คราวนี้หัวแม่ค้าเริ่มเกิดค่ะ <laughs>
โอเค <laughs> ครับแล้วไงต่อฮะ
ก็ก็เริ่มเริ่มศึกษานะคะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าสินค้าเนี่ยตัวไหนตอบโจทย์ให้กับเราบ้าง
ครับ อืม
ในสินค้าแต่ละตัวให้คุณประโยชน์อะไรกับเรา
ครับ
ก่อนที่เราจะไปแนะนำใครเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเราต้องมีความเชื่อมั่น
เราต้องลองใช้ของตัวเองด้วยว่ามันดีไหม
ถ้าเราไม่มีความเชื่อ
ครับ
แน่นอนค่ะว่าสินค้าไม่ตอบโจทย์แน่นอน
พูดไม่พูดไม่เต็มปาก
เราจะแนะนำใครอ่ะอุ้ยเธอยังพูดตะกุกตะกักอยู่เลยอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
อ่ามันพอสินค้าตอบโจทย์เราศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วว่าดียังไง
ครับ
ตัว Hot House เป็นคลื่น Far Infrared Far Infrared คืออะไร ใช่ไหมคะหรือว่าตัวเเครื่อง
อ่า ครับ
Chi Machine เขาบอกว่าเป็นตัวที่เพิ่มออกซิเจนในเลือดอ่ะเพิ่มได้ยังไงล่ะ
เออ พี่ใช้เวลาในการเรียนรู้ในการทำความเข้าใจแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยนานไหมฮะกว่าที่จะตัดสินใจเข้ามาทำเป็นแบบอาชีพเนี่ย
ถามว่านานไหมเหรอคะพี่ไม่ทราบว่านานหรือเปล่านะคะแต่สำหรับพี่เนี่ยครึ่งปี
หกเดือน โอเค หกเดือนในการใช้ทดลองในการสร้างความมั่นใจในการเรียนรู้ศึกษาข้อมูล
ค่ะ
หลังจากนั้นล่ะครับ หลังจากหกเดือนผ่านไป
ก็ตัดสินใจซื้อเครื่อง
วัด
ตัวเครื่อง Chi Machine ค่ะ
อ๋อคิดไม่คิด
ท่านก็แนะนำเครื่อง Chi Machine ก่อนเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นพระเอกเป็นพระเอกเรียกว่าเป็นหัวใจหลักของบริษัทซินเถียนเลย
อ๋อ ตัวเขย่าขานี่นะ
ตัวเขย่าขาเนี่ยค่ะตัดสินใจซื้อเครื่อง Chi Machine ไป ใช้ที่บ้านนอกจากทำให้ขาเราหายปวดแล้วอะ
ครับ
ไออาการปวดขาปวดไหล่ปวดบ่าอะไรทั้งหลายมันก็ดีขึ้นน่ะเครื่องเดียวจบเลยทุกอย่าง
โอเค ผ่านไปตั้งแต่วันนั้นวันแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยกี่ปีแล้วครับพี่
ปีนี้เข้าปีที่ห้าค่ะ
ปีที่ห้า ได้อะไรจากธุรกิจซินเถียนบ้างครับ
โอ้ คุณรู้จักคำว่ากระเป๋าตุงไหมคะ
อ่า เคยได้ยินแต่ <laughs> แต่ไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเอง
<laughs>
<laughs> ครับ
ลองดูสิคะลองเข้ามาสัมผัสที่บริษัทนี้ดูนะคะคุณจะรู้เลยอะค่ะว่า
ครับ
นอกจากที่คุณจะได้สุขภาพแล้ว
ครับ
นะคะ คุณยังได้จับจ่ายใช้สอยอย่างไม่ต้องคิดว่าพอ อนาคตอีกสิบปีข้างหน้า
ครับ
เรามีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มเราก็เกษียณแล้วถูกไหมคะ
ครับ
บอกว่าตอนนี้ก็คือกินเงินของรัฐบาลจะสองปีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ <laughs> โอเค
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นถามว่า
ครับ สุขภาพดีละ
สุขภาพคุณไม่ต้องหาหมอ
กระเป๋า อืม ทุกวันนี้ไม่ต้องไปหาหมอใช่ไหมฮะ
ที่สำคัญ ลืมไปเลยค่ะว่ายาที่เคยใช้เคยทานอยู่ชื่ออะไร
โอเค ไม่ต้องไปจำแทนหมอแล้วนะ <laughs> ครับ
ไม่จำแทนแล้วค่ะ
โอเคหนึ่ง
คุณหมอบอกชื่อยามาก็ตามนั้นเลยค่ะ
สุขภาพดี ไม่ใช่ดีคนเดียวด้วย
ค่ะ ทั้งครอบครัวค่ะ
ยังไงครับ
อืม แน่นอนอะว่าเรามีของอยู่ที่บ้านอะ
ครับ
ไม่ค่อยมีใครเปิดใจอะค่ะยิ่งคนใกล้ตัว
อะฮะ
เธอจะซื้ออะไรเธอก็ซื้อเข้ามาเถอะ
อา ตามใจทุกอย่าง
เรื่องของเธออะ
ครับ
เธอไปจัดสรรเอง
อา
ใช่ไหมคะ
ครับ
ฉันก็ไม่สนนะว่าเธอจะใช้ไม่ใช้อะ
ครับ
แต่ฉันชอบ
อา
อ่า จากพี่สาวที่พอดีท่านก็เพิ่งเกษียณ
ครับ
เอ่อเกษียณนานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าได้ได้มีการต่ออายุงานแล้วก็เพิ่งเกษียณเมื่อต้นปี
อืม ครับ
เฮ้ย ฉันไม่ชอบหรอกเธอไม่ต้องมาวุ่นวายกับฉัน
อา
แต่อยู่มาวันหนึ่งเอ้าวันนี้เธอไม่ใช้เครื่องเหรอฉันใช้แล้วนะ
อา อ
อืม
ืม
ใช่ไหมคะคือคือตรงนั้นนะคือสิ่งหนึ่งแล้วที่ว่าช่วยตอบโจทย์ได้แล้วว่า
ครับ
ถ้าของไม่ดีอ่ะ
ครับ
คนที่ไม่เปิดใจอ่ะคิดว่าเขาจะยอมใช้ไหม
อืม มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่า เฮ้ย เรามอบสิ่งดี ๆ ให้กับคนในครอบครัวเรา
ครอบครัวใช่นะคะ
สุสุขภาพดีทั้งครอบครัวแล้ว รายได้ก็กระเป๋าตุงแล้ว <chuckles> ได้อะไรอีกครับ
ได้อะไรอีกเหรอคะ
ได้แบ่งปันให้กับผู้คนที่มีสุขภาพที่ดีขึ้น
อ๋อ จะบอกว่าที่สำคัญที่สุดหัวใจพองโต
ครับ
ทำไมถึงบอกหัวใจพองโตอะคะเพราะเราได้ช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น
ครับ อือฮึ
ถูกไหมคะ
ครับ
พอเขาสุขภาพแข็งแรงเขาห่างไกลยา สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยทุกคนที่ได้รู้จักคำว่าซินเถียนจากปากเรา
ครับ
ขอบคุณ
อืม ไม่รู้จะแทนไม่ไม่รู้จะ
มันเป็นอะไร
ไม่รู้จะ
มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากที่สุดน่ะ
ครับ
ถูกไหมคะในวัยเกษียณอย่างเราอ่ะ
ครับ
มีคำว่าขอบคุณเข้ามาทำให้เราแบบชุ่มชื่นหัวใจอ่ะ
อะฮะ ครับ
นะคะมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว
ครับ โอเค สุดท้ายอยากให้ทางพี่พินฝากอะไรสำหรับคนที่ ต้องการอยากจะดูแลสุขภาพ ยิ่งช่วงโควิดระลอกใหม่เนี่ยครับ
โอ้ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะลองมาใช้สินค้าที่บริษัทดูก่อน
ครับ
นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเปิดให้คุณใช้โดยไม่ต้องเสียเงิน
มาที่นี่ฟรี
มาที่นี่ฟรีแค่คุณสละเวลา มาทดลองใช้
ครับ
นะคะมาดูว่าเขาตอบโจทย์ยังไง
ครับ
ให้สุขภาพคุณยังไง สำคัญที่สุดคือ หลังจากที่เขาตอบโจทย์ทำให้สุขภาพเราดีแล้ว นะคะเราสามารถที่จะช่วยเพื่อนๆของเราคนที่เรารัก
ครับ
ให้มีสุขภาพที่ดีเหมือนเรา
ครับ
อยู่กับเราจนแก่เฒ่าไม่ใช่ถึงวันหนึ่งค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนแล้วเราจะอยู่กับใคร
ครับ
เพราะว่าลูกเขาก็ต้องมีครอบครัวของเขาถูกไหมคะเขาก็ต้องอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกเขา
ครับ ครับ
แล้วเราล่ะคะเขาก็คงไม่ได้มานั่งดูแลเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
แต่ถ้ามีเพื่อนอ่าวันนี้เจอกันที่ไหนดีอ่าใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย มันมัน ทำให้เรามีหัวใจที่ชุ่มชื่น
อืม สำหรับคนที่อยากสนใจอยากจะมีปัญหาสุขภาพ อยากปรึกษาติดต่อพี่พินได้ยังไงครับ
อ๋อโทรมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า สอง สี่
ครับ
นะคะ
เป็นเบอร์ไลน์ด้วยไหมครับ
เป็นไลน์ด้วยล่ะค่ะเพราะถ้าหากว่าเอ่อ เมมชื่อปุ๊บ
ครับ
ไลน์ขึ้นทันที
ครับเพราะนั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับเพราะนั้นอยากปรึกษาพี่พินนะครับว่าเอ๊ะฉันมีปัญหาสุขภาพแบบนี้อยากจะลองใช้เครื่องแบบไหนยังไงดีนะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้นะครับสุดท้ายครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะเข้ามาทดลองที่นี่ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่นี่เนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บางนาคอมเพล็กซ์นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ พอคุณผ่านเซ็นทรัลบางนานะคะ จะเห็นบิ๊กซีแล้วก็จะเห็น Exim Bank อยู่ปากทาง เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
ครับก็มา
ตึกสีเขียวขวามือ
นะครับก็มาติดต่อที่นี่ได้เลย
ค่ะ
หรือไม่มีใครไม่รู้จักใครก็ติดต่อกับทางพี่พินได้เลยหรือหรือหรือ
ได้เลยค่ะ โทร
ผู้นำ
โทรมาก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
นะคะ แล้วพี่จะได้แจ้งน้องๆที่บริษัทให้ว่า เดี๋ยวคุณจะเข้ามาใช้บริการนะ ช่วยดูแล take care ให้ด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ห่วงใยในเรื่องของสุขภาพ ที่เนี่ยชอบมากคนที่รักสุขภาพ คนที่ห่วงใยสุขภาพ แล้วก็คนที่อยากให้ทุกๆท่านที่เรารักมีสุขภาพที่ดีค่ะ
และนี่ก็เป็นการพูดคุยนะครับแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับจากพี่พินนะครับต้องบอกว่าประสบการณ์จริงนะครับประสบการณ์ตรงนะครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วดีขึ้นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ